ตัวเปิดปิดฝาท้าย ตัวผ่อนแรงเปิดปิดฝาท้ายนะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างในช่วงของอตัวท้ายกระบะนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวติ๋วจะใช้มือเดียวก่อนนะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือสำหรับมือเดียวนะ คือแบบใช้ง่ายมาก สะดวกสบายมากแบบนี้เลยนะคะ แค่ใช้งานแล้วค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆเลย เนี่ยค่ะ มีทั้งหมดสามดวงนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้ นะคะ อยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๋วอีกแล้วนะคะ ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ วันนี้เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมในรุ่นของตัว อ๋อ ไม่ใช่นำชมสิคะ จะพารีวิวก่อนส่งมอบในรุ่นของตัว Revo สองจุดสี่ นะคะ สี่ ประตูค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมในส่วนของตัว ตัวเปิดปิดฝาท้าย ตัวผ่อนแรงเปิดปิดฝาท้ายนะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างในช่วงของอ่าตัวท้ายกระบะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ เรามาดูตัวฝาท้ายตัวช่วยผ่อนแรงฝาท้ายกันนะคะ ว่าการใช้งานมันเป็นยังไงแล้วมันสะดวกสบายมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวติ๋วจะใช้มือเดียวก่อนนะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือสำหรับมือเดียวนะ คือแบบใช้ง่ายมาก สะดวกสบายมากแบบนี้เลยนะคะ แค่ใช้มือเดียวเท่านั้นค่ะ นี่เลยไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายมากนะคะ แบบนี้ง่ายมากค่ะลูกค้า อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ท้ายกันนะคะ ในส่วนของตัวไฟส่องสว่างท้ายนะคะ ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็คือใช้ได้สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ต้องขอประทานโทษด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้สตาร์ทรถ เดี๋ยวยังไงรบกวนผู้ช่วยสตาร์ทรถให้หน่อยนิดนึงได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวตัวแสงสว่างนะคะ ตัวส่องสว่างท้ายกระบะกันนะ มันมีทั้งหมดสามดวงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวติ๋วเปิดสวิตช์นะนี่ค่ะนะคะ ไฟทำงานแล้วค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆเลยเนี่ยค่ะ มีทั้งหมดสามดวงนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้ นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงนู้นมุมหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ตรงฝั่ง ขวามุมหนึ่งนะคะ มีทั้งหมดสาม สามจุดด้วยกันนะคะ สะดวกสบายมากคือในส่วนของรุ่น Rocco เนี่ยค่ะ มาเต็มมากเลยนะคะ วิธีการเซตภาษาไทย ง่ายมากค่ะ ไปที่ languages แล้วก็เปลี่ยนเดิมเป็น English ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยค่ะ แค่นั้นเอง แล้วก็ไปที่เมนู เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ง่ายมาก เรียบร้อยใช่ไหมคะ อันนี้คือวิธีการปรับเครื่องเรือนไมล์แบบใหม่ใช่ไหมคะ ปรับปรุงใหม่ แล้วก็สามารถปรับเรือนไมล์ตรงหน้าจอปรับโหมด ปรับโหมดการใช้งานตรงหน้าจอแบบนี้ได้เลยค่ะ ว้าว สามารถได้เลือกภาษาตรงนี้ได้ เลือกโหมดประหยัดน้ำมันเลือกอะไรได้นะคะ เราสามารถเลือกตรงที่หน้าจอแล้วก็เลือกตรงที่ตรงข้างหน้าตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะติ๋วพารีวิวรุ่นในส่วนของตัว Revo ตัว Rocco สีขาวนะคะ จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ตรงโพสต์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็รบกวนนะคะ ติดตาม ติดตามนะคะ ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถให้ด้วยนะ คะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ติ๋วด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Are we dreaming?